สาว 40 บวกจะชนะใจหนุ่มต้องทำสิ่งนี้ 1. อย่าทำตัวแก่ อย่าทำตัวเจ้ากี้เจ้าการ อย่าทำตัววางอำนาจ อย่าทำตัววางกฎเกณฑ์ อย่าทำตัวเป็นเหมือนแม่ให้หนุ่มๆ หรือว่าผู้ชายเขารู้สึกว่าเขาต้องมาอยู่ในกรงนะส่วนใหญ่แล้วนะ ผู้หญิงอายุมากมักที่จะ มีกฎเกณฑ์กับตัวเองหรือคนรอบข้างเสมอ และทำให้ความรู้สึกของหนุ่มๆนะเขารู้สึกว่าคุณดูแก่ เพราะคุณก็ทำตัวแก่ คุณลองคิดดูง่ายๆครับ ผู้หญิงหลายคนนะ ถึงแม้ว่าอายุมากแล้วก็ตามอ่ะ แต่ก็ได้หัวใจหนุ่มๆไปเยอะมากเลยทีเดียว เพราะว่าพวกเธอเหล่านั้นมีเสน่ห์ตรงไหนรู้ป่ะ ตรงที่เขาไม่ได้ทำตัวแก่ เปิดโอกาสในชีวิต เป็นคนเปิดกว้าง ไม่ยึดติดกับกรอบธรรมเนียมอะไรต่างๆ เป็นคนสนุก เป็นคนตลก เป็นคนเฮฮา เป็นคนกล้าแสดงออก ทำให้คนรอบข้างมีรอยยิ้ม เป็นคนที่สามารถจะใช้ประสบการณ์ของตัวเอง เชื่อมต่อกับคนรอบข้างได้ดีทีเดียว อย่างนี้แหละครับ เป็นสิ่งซึ่งทำให้คนอื่นรู้สึกว่าผู้หญิงวัยกลางคนเนี่ยมีเสน่ห์มาก อย่างที่สองครับ ไม่ทำตัวเด็ก คุณไม่งองแงงเกินไป ไม่เอาแต่ใจ เป็นคนที่มีเหตุผล ไม่คิดว่าคนอื่นต้องมาคอยตามใจ ไม่เอาแต่ใจเพียงอย่างเดียว สาวๆ ก็มักจะคิดว่าคนอื่นต้องมาเอาใจฉัน คนอื่นต้องมาดูแลหัวใจฉัน คนอื่นต้องยอมตามฉันสิ เพราะว่าเขาชอบฉัน แต่ไม่นะครับ คน 40 บวกที่มีเสน่ห์กับหนุ่มๆ หรือว่าผู้ชายเนี่ยกลับทำตรงข้ามครับ เขารู้ว่าควรจะวางตัวยังไง เขาไม่ควรจะเป็นเด็กในสายตาของผู้ชาย หรือคนที่เข้ามาหาเขา ข้อได้เปรียบของผู้หญิงอายุกลางคนขึ้นไปคืออะไรรู้ไหม คือการที่เราไม่ได้ เอาแต่ใจไร้สาระ แล้วก็เข้าใจคนได้ง่ายขึ้นจากประสบการณ์ที่เขามี นี่แหละครับทำให้ผู้หญิงวัย 40 บวกอ่ะจะสามารถเหนือกว่าสาวๆได้เลยทีเดียว เพราะทำให้คนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่า มีความสุขมีเหตุผลทุกอย่างโอเคเว้ยในขณะเดียวกัน คุณก็ไม่ใช่สาวแก่ที่หงำเหงือกที่อยู่ในกรอบไม่ทำอะไรเลยอ่ะเต้น TikTok ได้สนุกได้เฮฮาได้ สาววัย 40 บวก จะมีความเข้าใจในโลกใบนี้มากกว่าผู้หญิงวัยเด็กซะด้วยซ้ำเพราะคือมีประสบการณ์ในการ connect เชื่อมต่อกับผู้คนอย่างมากมายที่ผ่านมาแล้วในขณะเดียวกันถ้าเขาไม่ได้ทำตัวแก่ แต่งตัวแฟชั่น รักษา รูปร่างหน้าตาให้ดูดี แล้วก็เป็นคนมีความสนุกสุขตลอดเวลาทำให้คนรอบข้างยิ้มได้ อันนี้แหละครับเป็นข้อได้เปรียบ ที่สาววัยกลางคนขึ้นไปจะเหนือกว่าสาวๆทั่วไปซะด้วยซ้ำครับ